ราชกิจจาประกาศเลื่อนจิราพร นาคดิลก เป็นสสบัญชีรายชื่อแทนมิ่งขวัญลาออก วันที่ 21 กุมภาพันธ์ เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ประกาศสภาผู้แทนราษฎร เรื่องให้ผู้มีชื่ออยู่ในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคการเมือง เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แทนตำแหน่งที่ว่าง โดยมีเนื้อหาใจความว่าตามประกาศคณะกรรมการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อลงวันที่ 8 พฤษภาคม 2562 ซึ่งได้ประกาศให้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณผู้มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้สมัครรับเลือกตั้งสมาชิกผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคเศรษฐกิจใหม่ลำดับที่ 1 ได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัดนี้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณได้มีหนังสือขอลาออกจากตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพของนายมิ่งขวัญแสงสุวรรณสิ้นสุดลงตามมาตรา 101 วงเล็บ 3 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ฉะนั้นอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 105 วงเล็บ 2 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 จึงประกาศให้ผู้มีชื่อในลำดับถัดไปในบัญชีรายชื่อของพรรคเศรษฐกิจใหม่เลื่อนขึ้นมาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแทน ดังนั้นนางสาวจิราพร นาคดิลกได้รับเลื่อนขึ้นเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรประกาศณวันที่ 18 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 ชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ